โซนอาวุธโบราณนะคะ เนื่องจากจังหวัดพิษณุโลกนะคะ เป็นสถานที่พระราชสมภพหรือเป็นสถานที่เกิดของสมเด็จพระนเรศวรนะคะหนูก็เลยอยากจะแนะนำอาวุธที่สมเด็จพระนเรศวรทรงใช้สู้รบกับพม่านะคะ นั่นก็คือปืนนั่นเองนะคะ ปืนกระบอกนี้นะคะ จะเป็นปืนแบบเดียวกันกับที่สมเด็จพระนเรศวรใช้ยิงข้ามแม่น้ำสะโตงนะคะ ชื่อเรียกของเขาก็คือปืนกลไฟ หรือถ้าเรียกอีกชื่อหนึ่งก็คือปืนคาบศิลานั่นเองนะคะ แต่ถ้าเป็นปืนของระดับพระมหากษัตริย์ปลายกระบอกปืนนะคะ จะต้องมีความยาว 2 เมตรเท่านั้น แต่ที่นำมาจัดแสดงให้ชมนะคะ จะเป็นปืนของระดับพลทหาร เป็นอันนี้เป็นขนาดปกตินะคะ สองอันนี้นะคะจะมีชื่อเรียกว่าสามง่ามนะคะ เป็นอาวุธเหมือนกันนะคะ เวลาที่เราแทงเข้าไปเนี่ยได้ถึง 3 แผลเลยทีเดียว ที่เขาทำให้มันมีความห่างไม่เหมือนกันนะคะ เพราะว่าเวลาที่เราแทงเข้าไปอะค่ะ บาดแผลเขาต้องการให้บาดแผลไปโดนจุดสำคัญไม่เหมือนกันนะคะ ของแต่ <coughs> แล้วแต่คนจะใช้ค่ะ อันนี้นะคะจะเรียกว่าหอกขอนะคะ เพราะว่าตรงเนี้ยมันจะเป็นตะขอนะคะ เวลาที่เราแทงเข้าไปเนี่ยแทงเข้าไปให้สุดเลย ใช้มือบิดนะคะ มันจะเกี่ยวลากไส้ออกมาด้วยนะคะ แทงทีเดียวให้ตายไปเลยนะคะค่ะ ส่วนพวกนี้นะคะก็จะเป็น ทำด้ามที่จับเนี่ยมันจะทำมาจากไม้เนื้อแข็งนะคะ เขาจะเรียกว่าหอกแคร่นั่นเองค่ะ
หอแค่
ใช่ค่ะ
หอแค่แค่เหรอ
ใช่ค่ะ
ตัวนี้ออกคน
ใช่ค่ะ ไม้นี้นะคะจะเรียกว่าไม้ตะพดนะคะ เขาบอกว่ามันมี4คืบอยู่ที่เราจะเลือกจับว่าเราจะเลือกจับคืบไหนนะคะ คืบที่1ถ้าเราเลือกจับตรงนี้นะคะ เขาบอกว่าถ้าเราไปตีหัวใครเนี่ยแตกเลือดไหลนะคะ ติดคุกนะคะ ติดคุกเนี่ยไม่สามารถออกมาได้ง่ายๆนะคะ อยู่นานเลยนะคะ คืบที่2นะคะ เขาบอกว่าถ้าเราเลือกจับตรงนี้เนี่ยไปตีหัวใครไม่ถึงขนาดแตกเลือดไหลนะคะ แต่แค่โนติดตารางเป็นอันธพาลนั่นเองนะคะ เอาไว้ใช้ดัดนิสัยนะคะ ตารางค่ะ คืบที่3นะคะ เขาบอกว่าถ้าเราเลือกจับตรงนี้เนี่ย เขาบอกว่าเอาไว้ชี้นิ้วสั่งคนเป็นขุนนางนั่นเองนะคะ คืบที่4นะคะ คืบสุดท้ายแก่แล้วนะคะ เวลาที่เราเดินไปทางไหนเนี่ย เราจะใช้ไม้ตะพดหรือไม้เท้านะคะ ไว้คอยค้ำยันเวลาเดิน เขาบอกว่าเป็นเจ้าพญานั่นเอง ถ้าเลือกจับตรงนี้นะคะ